สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND
ซิซี่ก็เรา กลับมากับลูกๆเราค่ะ น้องเจมีไนน์แล้วก็น้องโฟร์ทนะคะ กับ คิว แอนด์ เอ
คำถามจากแฟนคลับของ เจมีไนน์โฟร์ท จ้า
สวัสดีครับ
Feeling so high, feeling so low, feeling you'll never be gone.
โอ้ ย
Oh, feeling so.
สวัสดีครับ
ต้าเจี้ยหาวครับ
เอ
<laughs> 大家好，我是เจมีไนน์
๊ 大家好
นี่
我ชื่อโฟร์ทนะครับ
นี่
Very good.
เฉมมือ <laughs> ได้คำเดียว
ของหนึ่งชิ้น เป็น
อะไร
เป็นอะไรดี ขอ เป็นนี่ดีกว่า ผ้าคลุมชินชิล่า
อ่า
ได้ เป็นผ้าคลุมที่อยู่ในซีรีส์ครับ สามารถซื้อได้ทาง
คำถามคืออะไรนะ
GMMTV Shop นะครับผมขายของไปอีก
ของ เลือกของได้หนึ่งชิ้น
ใช่ครับ
เอ่อ
หรือเปล่า
ถ้าของผมผมจะเป็น ป้ายชื่อครับป้ายชื่อของตินที่เป็นประธานนักเรียนครับ จะมีวางอยู่บนโต๊ะของตินในในซีรีส์
อ่า
ก็ถ้าทุกคนเห็นก็มันจะมีอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ฝากไปดูกันด้วยแล้วกันครับผมว่ามันมันน่าจดจำดีครับ
อ๋อ
<laughs>
ของหนึ่งอย่างที่น่าจดจำจากซีรีส์
เรื่องราวตลกในวัยเด็กเหรอ ตลกเหรอโอเคตลกก็ได้ คือตอนนั้นอ่ะผมเป็นนักร้องในวงดนตรีของโรงเรียนครับก็ผมก็จะมีวงของผมนี่แหละตอนนั้นเล่นอยู่ในคอนเสิร์ตของโรงเรียนใช่แล้วของผมเนี่ย อีก เรียกว่าอะไรอ่ะ วงต่อไปจะเป็นวงของพี่ๆรุ่นใหญ่ๆแล้ว ของผมก็จะเป็นโชว์เปิดให้พวกเขาครับแล้วคือตอนนั้นผมก็ลนไงลนแบบลกมาก <laughs> แบบตื่นเต้น
อ่า
แล้วก็เดินสะดุดสะดุดสะดุดแบบมอนิเตอร์หน้าเวทีอ่ะ
อุ้ย
แล้วก็สะดุดแล้วก็ล้มไปกลางเวทีนั่นเลยแล้วทุกคนก็
อุ้ย
อึ้งกันไปสักแป๊บหนึ่งแต่ผมก็ร้องต่อ
Grand Opening
เออ The show must go on
แล้วทุกคนก็อ่ะ <laughs> ถือว่าตลกไหมวะตตลกแหละเย่
เราต้องมาเดาคำถาม
อ่าคือเด็กๆเนี่ยผมเป็น
เล่าโมเมนต์ตลกในชีวิต
อืม
คนที่กลัวมาก
ในวัยเด็ก
อืม
กลัวผมก็จะกลัวสัตว์กลัวอะไรรู้ไหมไอ้ยกลัวสัตว์กลัวอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวอีกอย่างหนึ่งคือเงาตัวเอง
อุ้ย
เอ้ย
ใช่
เอ้ย
อืม
ตลก <laughs> เป็นคนที่กลัวเงาตัวเองมันเหมือนผีตามตัว
เข้าใจ
อ่า
เงานั้นมันเหมือนผี
เออ
อ่าเป็นได้เป็นได้
ตามตัวผมตลอดเวลาเวลาไปแบบ ผมก็งงเหมือนกันนะเวลาตอนกลางวันเนี่ยมันจะมีผีได้ไงผมก็งงแล้วเวลาไปกลางแดดใช่ไหมก็จะมีแบบเงาตามตัวนี้ผมจะวิ่งหนีพอวิ่งหนีเท่าไหร่มันก็ไม่ไม่ไม่ไปไม่หายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบกลัวเป็นเรื่องตลกตลกขำๆตอนเด็กอะไรประมาณนี้
ผีจะยิ่งชัดมาก อืม เป็นเรื่องตลกวัยเด็ก
เออ
ไม่กลัวแล้ว
เออตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหมไม่กลัวแล้ว
ตอนนี้กลัวอยู่ก็ตลกนะ
<laughs> เออตลกจริงเลย
<laughs> ชอบส่วนไหนคุณชอบส่วนไหน
ชอบฟันครับ
ชอบฟันของตัวเอง
ใช่
ยิ้มสิ
อืม ชอบส่วนไหนของตัวเอง
ยิ้มสิยิ้มสิ
อืม
อ่ะ
ฟันผม
ยิ้มสิยิ้มสิ
ใช่มีแต่คนบอกว่าฟันจัดมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้จัดอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเออฟันเรียงสวย
จัดฟิล
เออไม่ได้ดัดฟันด้วยฟันสวยจัง
ไม่ได้จัด
ยิ้มสิยิ้มสิ
น้องน้อง
เออสักทีขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณ
เออชอบส่วนไหนของใบหน้า
ตรงไหนดีนะ
คำนวณคำนวณ แล้ว
ไม่รู้สิ ไม่รู้อะชอบ <laughs> จจมูกแล้วกันจมูกจมูก
อ่า แต่จริงๆนายก็ตาสวยนะ
อ่า
เออ
<laughs>
<laughs> ชอบชอบจมูกครับรู้สึกว่ามันมีสันดีครับมันมันมัน มันโอเคดีครับ หรือเปล่า
หรือเปล่าอะไร
มันมันเล็กๆแล้วมันแบบมันโด่งๆดีใช่
มันไม่มั่นใจเลย
มันเข้ากันได้ใช่ใช่เพราะผมเป็นคนที่หน้าเล็กมากเลยถ้าจมูกใหญ่ขึ้นมานี่แย่เลยนะ
อ่ามันเข้ากับหน้า อืม
ก็แบบเออเล็กๆมามาเล็กๆก็ดีครับอย่ามาเยอะนะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวน้องโฟส
โพส
โหที่จริงประเทศจีนใหญ่มากมีหลายเมืองมากเลยใช่ไหมครับ
อยากไปที่ไหน
เลือกไม่ถูกเลยผมผมต้องให้เขาเรียกอะไรเผื่อวันหนึ่งเผื่อวันหนึ่งอ่าเขาเรียกอะไรไปเมืองจีนต้องให้ไปแฟนพาไปเที่ยว
เออ
อ่า ว่าว่าแบบผมผมผมยังแบบไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้เรื่องว่าโซนนี้เป็นโซนแบบธรรมชาติโซนนี้เป็นโซนแบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบให้ให้เขาไกด์ให้ว่าไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ใช่สามารถคอมเมนต์มาบอกแต่ขอภาษาอังกฤษไม่ก็ภาษาไทยนะครับ
ตอบดี
<laughs> ภาษาจีนจะยากหน่อยนะครับ
ให้คำให้ช่วยคอมเมนต์ก่อน
ครับ ก็นี่แหละครับถ้าโฟร์ไปผมก็น่าจะต้องไปกับโฟร์นี่แหละครับ
โอ้
ใช่
ย
แต่ถ้าถ้าอยากกินอะไรผมอยากกินเอ่อ
เป็ดปักกิ่ง
ไม่พวกขนมขนมจีบขนมจีบ
ที่จีนไหม อ๋อนมจีนดัมดัมปลิ้ง
จีบ
dumplings yes
อืม
มาตรงท้าย
ไม่มีคันจิที่อ่านออกเลย
เคยครับเคยให้
หนีเมิน
บอกได้ก็ให้เป็นแบบ อ่าแบบของขวัญเสื้อผ้าหมวกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่วันเกิดเจมีไนน์ผมก็ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ผมก็ให้ความรักที่ผมมีให้โฟร์นี่แหละครับ
เออ
เออไม่ของขวัญวันเกิดอะไรกันแน่เลย
ให้อะไรกันหรือเปล่าปกติให้อะไร
เออ
โอ้น่ารักน่ารัก
เออน่ารักน่ารัก กอดเตอ
เพลงรักครับ
อ
อ่า
ื ม
<laughs> ฮุกครับเพราะว่าเป็นเป็นเพลงซิงเกิลแรกของผม ใช่
อ๋อชื่อซีรีส์อ๋อเธอแฟนผมมาเรียน
ผมก็ดีใจที่มันออกมาแล้วแล้วก็เป็นเพลงที่มันมีความหมายแบบ เอาหลายๆเพลงมารวมกันผมมันมีกิมมิคดี
จริง
อืม
ใช่ครับมีทั้งเพลงเก่าๆเพลงใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนลองฟังดูครับชอบ
อืม
เต้นนะเต้น
โอ
เป็นด้วยโอ้โห
้ คุณเต้นคุณร้องไม่คุณร้องคุณร้องเลยแล้วคุณเต้นเลย
เต้นนะเต้นเต้นให้ได้ ไม่ไม่คุณ
ไม่คุณต้องโชว์ความสามารถของคุณ
คุณ ได้เดี๋ยวผมเต้นด้วยแต่คุณต้องเต้นด้วย Love love I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอนั้นรักกันรักแล้วไม่มีวันจะกด undo มีแค่เธอ only you และฉันจะรักเธอไป ทุกวัน
โหน่ารัก
น่ารัก
อ่าเต้นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยผม
เออ
เอ๊ะ จ้ะ
น้องโฟร์ทครับน้องโฟร์ทชอบ
น้องโฟร์
น้องโฟร์ท อันนี้มัน on อี พี ไหนน้องโฟร์ทชอบเพลงก้อนหินกับดวงดาว
อืม
เป็นเพลง อี พี สิบสองครับใช่เป็นเพลงที่ความหมายดีมากอยากให้ทุกคนให้มัมหมี่ชาวจีนทุกคนนะครับไปฟังนะครับก็เพราะ
เอามีขีด
ร้องเพลง
มาก
เลยค่ะมีขีด
ร้องเพลง
มัน
เลย
เออแป๊บนึงนะ
มีชาวจีน
ลอง
มันยาวอ่ะ
แซวน้อง
คืนที่ดาวจำไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
เพลงตัวเองจำไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ไม่ ขอเปลี่ยนเพลงกัน
คืนที่ดาวสดใส สว่าง
เนี่ยจัง
ได้เห็นฉันที่อยู่ตรงนี้เพื่อเธอเท่านั้น ไม่ว่า
ไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่น
เพลงใครกันแน่วะเนี่ย
ขอแค่เธอเชื่อใจแค่มีเธออยู่กับฉั
อ่ามาแล้วมาแล้ว
น ให้เธอนั้นได้รู้ ไม่ว่าถึงเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไร ว่าเธอคือคนสำคัญ
อื
เพลงนี้เธออาจจะได้ครับโอ้
ม น่ารัก โฟร์กับเจมีไนน์เป็นความสดใสของโลกใบนี้จริง
กระชุ่มกระชวยหัวใจ ได้ดูลูกร้องเพลงสักนิดสักหน่อยก็ยังดี ถึง
ว่าเธอคือคนสำคัญ
และตัวฉ
พระอาทิตย์สองดัวง
น
เสมอไป forever เจมีไนน์โฟร์ทเย้
ไม่ได้แค่ ว่าเป็นแค่ ก้อนหิน บอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่แหละรักเธอ